พอร์ตกองทุนติดลบมากกว่า 10% จะต้องปรับพอร์ตยังไงดีนะครับ คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับ และนี่คือช่อง Kelly VI Coach นะครับ มีคำถามจากลูกค้าผมมานะครับว่าเนี่ยตอนนี้พอร์ตติดลบนะครับอยู่เยอะเลยนะครับประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับถามว่าจะต้องปรับอะไรแบบไหนยังไงดี ถึงเวลาปรับพอร์ตหรือยังนะครับอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับก่อนที่จะไปถึงเรื่องของคำตอบนะต้องบอกว่าในพอร์ตของลูกค้าท่านนี้นะครับสิ่งที่มีอยู่นะครับก็คือเป็นกอง TMB GQG นะครับเป็นกอง หุ้นทั่วโลกนะครับที่เน้นทั้งเรื่องของคุณภาพแล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตไปด้วยนะครับแล้วก็กองที่2นะครับก็คือ TMB AGLF นะครับอันนี้เป็นกองหุ้นที่อยู่ในโซนเอเชียนะครับยกเว้นญี่ปุ่นนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นกอง UGIS-N นะครับก็คือเป็นตราสารหนี้ทั่วโลกนั่นเองนะครับโดยในพอร์ตตรงนี้นะครับก็คือเป็นพอร์ตของ finnomena นะครับเป็นพอร์ตที่ชื่อว่า First Million นะครับซึ่งตัวพอร์ตเองเนี่ยก็คือมีความกระจายความเสี่ยงให้ด้วยอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีวัตถุประสงค์เนี่ยเพื่อที่จะเก็บเงินของเราเนี่ยนะครับให้ได้ 1 ล้านแรก เพราะฉะนั้นจะเหมาะกับคนที่มีทุนเริ่มต้นเนี่ยน้อยๆนะครับแล้วก็ค่อยๆทยอย DCA ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ในตลอดเวลาที่ลงทุนมานะครับก็สำหรับน้องท่านนี้นะครับก็ ผลประกอบการของเขาเนี่ยต้องจริงๆต้องเรียกว่าถือว่าดีมากๆนะครับแล้วก็ในขณะที่ตอนนี้นะครับพอร์ตเนี่ยติดลบอยู่ประมาณ 10%นะครับขณะที่คนอื่นนะเขาไปจัด DIY นะครับหรือว่าไปพอร์ตอื่นที่มันมีความ aggressive มากกว่านี้เนี่ยเขาติดลบกัน 20-30% นะครับแต่ก็เป็นธรรมดานะครับของการที่เราเพิ่งเริ่มต้นลงทุนนะครับแรกๆเนี่ยเรายังไม่เคยติดลบนะครับเราอาจจะรู้สึกหวั่นไหวว่าเอ้ยเราจะต้องทำอะไรไหมนะครับแล้วความหมายของคำว่าปรับพอร์ตของลูกค้าท่านนี้เนี่ยก็คือ ควรจะเปลี่ยนกองไหนออกนะครับหรือสลับอะไรใหม่ไหมมันจะมีอะไรมาช่วยได้หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่า background ของไอเดียตรงนี้เนี่ยนะครับมาจากการที่เป็นลูกค้าที่ไม่ได้ติดตามว่าสถานการณ์เศรษฐกิจทั่วโลกนะครับหรือว่าสถานการณ์การลงทุนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งอันนี้เป็นธรรมชาติของลูกค้าทั่วไปนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเข้าใจได้นะครับ แล้วก็ สิ่งแรกที่เรามักจะคิดนะครับเวลาตอนที่กองเราติดลบเนี่ยก็คือเฮ้ยเราหยุดดีไหมเรารีบขายออกก่อนดีหรือเปล่า มันมีกองไหนที่จะมากู้เงินของเราให้มันกลับมาเติบโตเหมือนเดิมได้ไหมนะครับ ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะตอนนี้เนี่ยอันนี้ก็คือต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนกันทั่วโลกนะครับไม่ว่าเราจะสวิชไปตรงไหนเนี่ยตอนนี้มันมีแต่ลบมากกับลบน้อยนะครับซึ่งถ้าเป็นลักษณะของการวางแผนแบบ DIY เนี่ยจริงๆก็อาจจะสวิชไปกองกลุ่มพวก defensive นะครับจะเป็นhealthcare ก็ได้นะครับอันนี้ติดลบน้อยสุดแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นพวก consumer staple ก็คือเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับพวกนี้ก็คือมีความ สำคัญนะครับแล้วก็มีความจำเป็นในการต้องกินต้องใช้นะครับถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดีมันยังไงก็ยังต้องใช้อยู่ใช่ไหมฮะอันนั้นเนี่ยก็คือเป็นสำหรับ DIY นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสำหรับของพอร์ตลูกค้าท่านนี้นะครับก็ยังเป็นแผน First Million นะครับแล้วตัวกองเองเนี่ยไม่ได้ทุ่มลงไปอยู่ใน sector ใด sector หนึ่งที่มันมีความเสี่ยงสูงมากเป็นพิเศษนะครับ ทุกกองเนี่ยเป็นกองที่ performance ดีนะครับแล้วก็เลือกลงในสิ่งที่มีเป็นสินทรัพย์คุณภาพนะครับและมีโอกาสที่จะเติบโตได้ในระยะยาวนะครับฉะนั้นคำแนะนำของผมเนี่ยก็คือเราอาจจะใช้วิธีการ DCA ต่อไปนะครับโดยอาจจะมีการ apply เล็กๆน้อยๆนะครับโดยที่ถ้ากองไหนเนี่ยที่มีการติดลบมากกว่าปกตินะครับเราอาจจะเติมเงินในกองนั้นเนี่ยมากหน่อยเพื่อที่จะให้เราได้ต้นทุนที่มันต่ำนะครับพอวันหนึ่งเนี่ยมันฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับสมมุติว่าเคยกลับมาแค่ จุดเดิมนะครับจุดแรกที่เราเคยเข้าซื้อนะครับตอนสมัยตอนเปิดพอร์ตใหม่ๆเลยเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเราก็จะกลับมาเริ่มมีกำไรละเพราะว่าเราไปซื้อตรงจุดที่มันต่ำกว่าครั้งแรกที่เราเคยซื้อเมื่อสมัยแรกๆนะครับยังไม่ต้องไปนึกถึงตอนที่มันขึ้นมา peak นะครับถ้าตอนที่มันกลับขึ้นมา peak เนี่ยเราก็จะมีกำไรขึ้นมาเยอะขึ้นมากกว่าเดิมด้วยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในส่วนของ performance ของพอร์ตนี้นะครับก็เคยบวกไปจน10กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยเหมือนกันฉะนั้นจากที่เราเคยซื้อนะครับ ซื้อตั้งแต่ตอนจุดที่ติดลบไปเรื่อยๆนะครับแล้วพอมันค่อยๆฟื้นตัวนะครับจากลบ10เนี่ยแล้วบวกกลับมาจุดตอนที่มัน peak ใหม่นะครับเราก็จะบวกขึ้นมาได้มากกว่า 20% เลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งก็เป็นแนวทางในการลงทุนในระยะยาวนะครับแล้วก็ ที่สำคัญก็คือเนื่องจากว่าแผนนี้ออกแบบมาสำหรับคนที่มีทุนน้อยๆนะครับเป็นน้องๆสำหรับ น้องๆที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆนะครับก็ค่อยๆทยอยหยอดเงินสะสมไปนะครับซึ่งเงินที่สะสมอยู่ในพอร์ตเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณหลักแสนต้นๆนะครับเรายังมีอีกประมาณ 800,000 กว่านะครับที่เราจะต้องลงทุนต่อไปนะครับที่ให้มันเติบโตขึ้นมากลายเป็นล้านแรกเพราะฉะนั้นยังมีเงินอีกก้อนใหญ่กว่ามากๆเลยนะครับที่จะมาซื้อเพื่อที่ให้เราได้ต้นทุนที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ให้มันเติบโตต่อไปในอนาคตด้วยเพราะฉะนั้นจังหวะตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีในการที่เราจะซื้อเพิ่มนั่นเอง แต่ทีนี้สำหรับใครนะครับที่มีการวางแผนเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วก็ DCA มา DCA มาเรื่อยๆนะครับแต่อาจจะเกิดประสบปัญหาขาดสภาพคล่องขึ้นมานะครับเราจะทำยังไงดีนะครับก็ถ้าเราขาดสภาพคล่องขึ้นมานะครับในกรณีนี้เนี่ยผมก็จะแนะนำว่า สำหรับแผนนี้นะพอร์ต First Million เนี่ยนะครับเราไม่ต้องทำอะไรก็รอนะครับให้สภาพคล่องเราดีขึ้นแล้วเราค่อยเติมเงินเข้ามานะครับมีโอกาสก็ใส่เงินเข้ามาทยอยมาเป็นรอบๆก็ได้อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้อง DCA สม่ำเสมอนะครับในช่วง 4-5 เดือนเราอาจจะได้ซื้อสัก 2-3 ครั้งเนี่ยอันนี้ก็ดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพื่อที่วันหนึ่งนะตอนที่พอร์ตเรามันฟื้นกลับมาอยู่ในสภาพปกติแล้วนะครับเราก็จะได้มีโอกาสที่จะได้ต้นทุน ที่ดีนะครับที่มันต่ำๆเนี่ยให้มันมีโอกาสกลับมาบวกได้นั่นเองนะครับ ก็โดยสรุปนะครับคอนเซปต์จริงๆแล้วค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะครับคือเราอย่างแรกนะเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าสภาวะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับถ้ามันกระทบกันไปทั่วโลกนะครับการสวิชไปกองอื่นเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับเพราะว่ากองอื่นก็ลบเหมือนกันนะอันที่2นะถ้ามันอยู่ในสภาวะที่ไม่ได้เป็นปกตินะครับถ้าเรา หาอะไรที่มันดีกว่านะครับแล้วก็จะฟื้นได้ตาม cycle ของเศรษฐกิจเนี่ยอันนั้นก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าข้อที่3นะครับวันนี้เราก็ต้องดูว่าพิจารณาว่าเป้าหมายของการลงทุนตั้งแต่ครั้งแรกของการเปิดพอร์ตเนี้ยคืออะไรนะครับมันคือการลงทุนระยะยาวนะครับมันคือการเก็บเงินเพื่อที่จะให้ได้1ล้านก้อนแรกนะครับแล้วก็เป็นการใส่เงินทีละน้อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับโดยในเชิงคณิตศาสตร์นะเราเพิ่งใส่เงินไปแค่นิดเดียวเองนะครับฉะนั้นเราก็สามารถที่ยังทยอยเติมเงินต่อไปได้นะครับแต่ก็ต้องพิจารณาข้อที่4ด้วยนะครับว่าการที่ให้เติมเงินต่อไปอ่ะไอ้พื้นฐานของสิ่งที่เราไปลงทุนนะครับมันเป็นสิ่งที่จะมีอนาคตนะครับในระยะยาวได้ด้วยหรือเปล่านะครับถ้าไม่มีอย่าเติมนะครับแต่ถ้าสำหรับเคสนี้นะครับยังมีอนาคตนะครับเราก็ยังสามารถที่จะเติมเงินได้นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางในการเยียวยานะครับฟื้นฟูจิตใจด้วยนะฮะก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่ถือพอร์ต First Million อยู่นะครับใครที่อยากมีที่ปรึกษาการลงทุนนะครับก็สามารถทักมาได้ที่ Line @kellyvicoach ได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามีทีมFA นะครับเป็นที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์แล้วก็ได้ license นะครับอย่างถูกต้องนะพร้อมที่จะให้บริการกับทุกท่านนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ฮะสวัสดีครับ